ซึ่ง
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ย หลายคนก็เอ๊ะ ตอนแรกสิริกัญญาบอกพร้อมสุดจำได้ไหมตอนที่แถลงข่าวตอนแรกเลย
ใช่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 
แล้วตอนหลังก็ประชุมกันจนทุ่มสองทุ่มอ่ะ
ใช่ ครับเมื่อวานนี้เองอ่าฮะ
ก็บอก บอกว่าจะจะเปิดตัววันที่แปดเปิดไม่ได้จะบอกจะนำทัพแถลงวันที่แปดแถลงไม่ได้ไง
ครับ อ่าฮะ ครับ
ก็ไปประชุมกันที่พรรคยาวจน จนมันนิ่งตอนเช้าอ่ะ
อืม อืมฮึ
นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เห็น มันทำให้เห็นแล้วผมบอกได้เลยว่านับต่อแต่นี้
อืม อืมฮึ
กระแสความเห็นต่างในพรรคก้าวไกลจะแรงขึ้น
อ๋อครับ
ถ้าเผื่อว่าผู้นำทางจิตวิญญาณหรือเจ้าของพรรคส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็ถ้าในส่วนของสสเนี่ย
อืมฮึ
ทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็สสเขตรับไม่ได้เนี่ยมันก็จะปะทุขึ้นมาคือไม่มีความเกรงใจแล้วไง
ครับ อ่า
เพราะเขาถือว่าสิ่งที่เขาต้องการมันถูกหักไปแล้วไงเมื่อตอนที่เขาต้องการสิริกัญญาขึ้น
ครับเออ
ทำไมผมมองแบบนั้นอย่าลืมนะครับว่าเราเคยวิเคราะห์กันหลายครั้ง
อืมฮึ
และผมเองเนี่ยก็เคยคุยกับหลายคนก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ตอนที่พรรคก้าวไกล
อืม
นะครับได้รับการเลือกตั้งครั้งเนี่ย
อืมฮึ
มาแบบกระแส
ครับ
มาแบบกระแสแล้วพรรคก็ก็ขยายตัวรองรับกระแสไม่ทัน
อืม
แล้วนักเลือกตั้ง นะครับ ก็รู้ว่า ถ้าไปอิงกระแสของก้าวไกลตัวเองจะได้รับเลือกตั้งทั้งเขต แล้วก็บัญชีรายชื่อ
อ่า
เพราะฉะนั้นก้าวไกลก็มองดูแล้วเออเห็นหน่วยก้านดีไม่มีอะไรพอดูรอบเดียวผ่านก็รับเข้ามาเพื่อที่จะรู้สึกว่า
ครับ อืม
คนสมัครในนามพรรคของตัวเองเนี่ยจะได้ลงลงเขตแล้วปาร์ตี้ลิสต์จะได้มาสนับสนุนพิธาเป็นนายกเพราะฉะนั้นมุ่งหวังที่ได้คะแนนให้ได้มากที่สุดพิธาเป็นนายก
อืมฮึ ครับ อ่าอ่า ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยพอเลือกไปเสร็จแล้วมันมันมีปัญหาไงแบบที่เราเห็นน่ะทั้งชู้สาวทั้งเคยต้องคดีมามั่วจนหลุดไปหมด
อ๋อ ครับ อ่าใช่
เพราะว่าอะไรไหมฮะการดำเนินงานทางการเมืองหรือ ดำเนินงานทางทางการเคลื่อนไหวในแนวทางสังคมนิยมเนี่ยหรือคอมมิวนิสต์
อืมฮึ
มันมีสังคมนิยมแล้วก็คอมมิวนิสต์นะ
อืม
มันต้องเขาเรียกว่ามันต้องผลุกตกผลึกทางความคิด ร่วมกัน
อืมฮึ ครับ
มันต้องมีภาษาฝ่ายซ้ายบอกมันต้องมีเข็มมุ่งเดียวกันมันต้องมีการจัดการศึกษาการปลูกฝังทางอุดมการณ์ทางความคิด
อืม อืม
แต่นี่มันไม่มีไง
อ๋ออ่ะเขาไม่มีจินตนาการร่วมไม่มีอุดมการณ์ร่วมแล้วเหรอ
มันไม่มี มันมีจินตนาการร่วมไงแต่ไม่มีอุดมการณ์ร่วมไง
ครับอ่าฮะ
แล้วเนี่ยพอมาถึงตรงนี้เนี่ย โดนยุบมาสองรอบแล้วอะ
ครับ อืม
ตอนที่ยุบอนาคตใหม่เราก็เห็น งูเห่าใช่ไหม
อืมแต่คราวนี้ไม่มีงูเห่าเลยนะ
อย่าอย่าเพิ่งนอนใจ
อ๋อเหรอ
อย่าเพิ่งนอนใจ
อ้าวเขาย้ายเข้าเข้าบ้านใหม่นี่เขาเอ่อยกขโยงกันเข้าหมดเลยอ่ะอ่าฮะ
อย่าเพิ่งนอนใจอย่าเพิ่งนอนใจผมเนี่ยดักคอไว้แล้วว่าไม่ใช่เข้าไปอยู่ก่อนแล้วย้ายทีหลังไม่ใช่นะ
อ๋อ
เขาบอกมีหนอน
ครับ
เงื่อนไขคุณจบเงื่อนไขคุณจบแล้วนะ
แน่นอน
เออ
จะมาใช้ว่าเนี่ยผมเนี่ยผมเพิ่งผมมาอยู่ชั่วคราวเองเนี่ยผมจะไปพรรคใหม่ไม่ได้นะ
ครับ
คุณขาดสิทธิ์สสทันทีเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นอกจากคุณโดนขับ
ครับ
จะมาบอกนี่ไงก็ผมยุบพรรคมาแล้วผมมาอยู่แค่ชั่วคราวยังไม่ถึงหกสิบวันเลยผมจะไปพรรคใหม่ต่อไม่ใช่
อืม เออไม่ได้ ครับเออ
นะ